สวัสดีครับครูพรนิมิตครับมาทบทวนเรื่องความดันรวมความหนาแน่นรวมครับ เนื่องจากเรื่องความหนาแน่นรวมเนี่ยมีคนไม่เข้าใจเยอะมากนะครับนะครูก็เลย อัดคลิปวิดีโอไว้นะครับ ตามปกตินะครับความหนาแน่นเนาะแล้วตามที่เราเรียนม.ต้นมาเนี่ยความหนาแน่นเนี่ย มันคือโลใช่ไหมครับ โลเท่ากับ m ส่วนด้วย v นะครับจริงๆมันคือมันตัว d ก็ได้ใช้ตัว d ก็ได้แต่นี้ในม.ปลายเราใช้ตัวโลนะครับโลความหนาแน่น m ส่วน v อันนี้ธรรมดาก็ไม่มีอะไรมากก็เอามวลนะครับมวลหารด้วย ปริมาตรนะครับปริมาตร ไอ้มวลเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนาะแล้วก็ปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับมันก็ได้เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรธรรมดา แต่นี้มันจะมีปัญหาตรงเรื่องสารผสมนะครับสารผสมเวลาสารเท น้ำเกลือน้ำตาลเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยความหนาแน่นมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับนะ เวลาเทเข้าไปปั๊บเนี่ย เนื่องจากโลตัวเนี้ยยังใช้ตามทฤษฎีได้เหมือนเดิมโลเนี่ยนะครับคือเอามวลรวมสมมุติ ครูมีมวลอันที่1กับมวลอันที่2นะครับเธอก็เอา M1 รวมกับ M2 เลยนะครับนะ M2 เรารู้มวลทั้งคู่นี่ถูกไหมครับสมมุติว่า เรารู้ว่าน้ำตาล น้ำเชื่อมนะน้ำเชื่อมน้ำผสมน้ำตาลนะครับกับน้ำเกลือผสมกันแล้วมวลเป็นเท่าไหร่ปริมาตรเท่าไหร่ก็รวมกันตามปกติทั่วไปก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเธอรู้ปริมาตรนะครับถ้าเรารู้ปริมาตรกับรู้มวลก็อาหารก็ปกติเพราะฉะนั้นโลมันจะเท่ากับอะไรซิกมา m ถูกไหมส่วนซิกมา v ธรรมดาอย่างนี้นะครับ ตามปกตินะ อันนี้ในกรณีที่ เราไม่ทราบค่า มวลที่ใส่ลงไปเรารู้แต่ความหนาแน่นของมันนะครับเรารู้แต่ปริมาตรไม่ทราบมวลเงี้ยบอกมวล ไม่บอกมวลบอกแต่ปริมาตรมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ หาจากสูตรนี้ได้นะครับคือเงี้ยนะครับนะเราก็ตั้งก่อนสมมุติว่าสารอันที่1เนาะ นี่ครับสารอันที่1นะครับ ครูให้เป็นของเหลวแล้วกันนะครับของเหลวน้ำเกลือกับน้ำเชื่อมเหมือนกันนะครับเทรวมกันอันนี้อันที่1อันนี้อันที่2เนาะ เทรวมกันนะครับเทรวมกันไปในภาชนะ อันที่3นะครับทีนี้เทรวมกันหมดเลยปั๊บนะครับสมมติเทใส่2ลิตร3ลิตรบาทแล้วแต่นะครับนะเราเทปริมาตรไปมี ความหนาแน่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาหานะครับ แบบ นะครับ พอเทรวมกันนะครับพอเทรวมกันมวลมันก็จะรวมกันใช่ไหม M3 เท่ากับอะไร M1 บวกกับ M2 ถูกไหมครับนี่ตามปกติทั่วไปกฎทรงมวลใช่ไหม แล้วก็ เนื่องจากโลเนี่ยเท่ากับ m ส่วนด้วย v เพราะฉะนั้น m มันเท่ากับอะไรครับโล v ถูกไหมอย่างนี้นะครับเธอก็แทน m ด้วยโล v มวล m3 เนี่ยคือโลที่3โลผสมนี่แหละ โล3 v3 เท่ากับ โล1 v1 บวกกับอะไรครับโล2 v2 ใช่ไหม เห็นไหมธรรมดาก็แทนทั่วไปธรรมดาเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้โล3เราก็หารพวกนี้ด้วย v3 v3 ย้ายมาหารนะครับโล1 v1 บวกกับโล2 v2 ใช่ไหมครับหารด้วยโล3v3 ขอโทษ v3 นะครับ เอา มานะครับนะโล3เท่ากับ โล1บวกv1 โล2 v2 ส่วนด้วย v3 นะครับนะ ซึ่งจริงๆแล้ว v3 ตัวเนี้ย v3 นี่คือปริมาตรของภาชนะของเหลวที่ผสมมาแล้วมันคือเอา v1 บวกกับ v2 ถูกป่ะ ปริมาตรของสารอันที่1กับสารที่2มาบวกกันจริงๆก็เป็นโล3นะครับ เท่ากับ โล1 v1 บวกกับโล2 v2 ส่วนด้วย v1 บวกกับ v3 ก็ได้ถูกป่ะครับอย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะเอาสูตรบนก็ได้แล้วแต่นะครับสูตรบนคืออันเดียวกันนั่นแหละแต่ v3 มันก็คือจาก v1 v1 บวกกับ v2 ถูกป่ะอันนี้เป็น v2 นี่แทน ทีนี้อีกกรณีหนึ่งที่สมมุติว่า เรา ไม่ทราบปริมาตรใช่ไหมครับปริมาตรก็บวกกันสมมติปริมาตรบวกกัน ปริมาตรรวมกัน แล้วเขาบอกแต่มวลมาเขาไม่ได้บอกปริมาตร แล้วก็ตั้งสูตรว่าปริมาตรก็คือกรณีที่ v3 ใช่ไหมเท่ากับ v1 บวกกับ v2 ก็เท ภาชนะที่1บวกกับภาชนะที่2ได้ภาชนะที่3ธรรมดาครับนะ แล้วเนื่องจากนี้เราก็กลับไปดูทฤษฎีของเราใช่ไหมโลเท่ากับอะไรครับ m ส่วนด้วย v เพราะฉะนั้น v เท่ากับอะไร m ส่วนด้วยโลใช่ไหมครับแล้วก็แทน v ด้วย m ส่วนด้วยโลลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น m 3ส่วนด้วยโล3ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน v ก็เป็นm 1ส่วนด้วย โล1บวกกับ m 2ส่วนด้วยโล2ใช่ไหม แล้วเราจะอยากจะได้โลเฉยๆก็เอา m 3หารเข้าไปก็เป็นเศษ1ส่วนโล3เท่ากับเศษ1ส่วน m 3ถูกไหมครับอันนี้ย้ายมาหารนะภาคนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ m 1ส่วนด้วยโล1บวกกับ m 2ส่วนด้วยโล2ถูกไหม อ่ะทีนี้อยากจะให้มันแบบว่าแทน m 3คือ m 3เนี่ยเกิดจาก m 1บวก m 2แล้วก็แทนด้วย m 1บวก m 2ไปเลยก็ได้เป็นเศษ1ส่วนโล3เท่ากับ เศษ1ส่วนด้วย m 1บวกกับ m 2อย่างนี้นะครับวงเล็บซะอ่ะอันนี้ก็วงเล็บซะ m 1ส่วนด้วยโล1บวกกับ m 2ส่วนด้วยโล2แค่นี้เองครับ เนาะก็จะได้สูตร ใช้สูตรไหนก็ได้โอเคนะ